ชะตากรรมสองนางเอกพื้นบ้าน แยมธมลพรรณ์รุ่นพี่อยู่ในเรือนจำเกือบสองปีแล้วชะตากรรมสองนางเอกพื้นบ้าน แยมธมลพรรณ์รุ่นพี่มินพีชยาอยู่ทัณฑสถานหญิงกลางมาปีกว่าแล้ว ความคืบหน้าหลังจากที่ศาลอาญาไม่อนุญาตให้ประกันตัว สิบเจ็ด ผู้ต้องหาบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ปและคุมตัวมายังเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ส่วนผู้หญิงไปยังทัณฑสถานหญิงกลางตั้งแต่ช่วงค่ำวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม หกเจ็ด นายชูชัยกันภัย ทนายความของนางเอกสาว มินพีชยาเปิดเผยหลังเข้าเยี่ยมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ขณะกักตัวควบคุมโรคห้าวันว่า หลังจากที่คุยกันยอมรับคุณมินยังปรับตัวไม่ได้ แต่กำลังใจดี เพราะยืนยันไม่ได้ทำอะไรผิด ส่วนการปรับตัวตอนนี้ยังรับประทานอาหารได้น้อย เนื่องจากเป็นโรคกระเพาะ เป็นโรคที่เป็นมานานแล้ว เบื้องต้นติดต่อให้ญาตินำยามาให้แล้ว นายชูชาติกล่าวว่าคุณมินไม่ได้ร้องขอพบใครเป็นพิเศษในตอนนี้ นอกจากญาติ แต่ญาติยังไม่สามารถเข้าเยี่ยมได้ ต้องรอให้พ้นการกักโรคก่อน นอกจากทนายความที่สามารถ conference ได้เท่านั้น พร้อมกันนี้ไม่ได้เจอผู้ต้องหารายอื่น ได้เจอเพียงทนายของผู้ต้องหาเท่านั้น เมื่อถามว่ามินตัดผมแล้วหรือยัง ทนายความบอกว่าตอนนี้ยังไม่ตัดผม ซึ่งตนทราบว่าผู้ต้องหาทุกคนยังไม่ได้ตัดผม เนื่องจากยังเป็นผู้ต้องขังใหม่ แต่ก็ใส่ชุดนักโทษปกติ หากยังจำกันได้รุ่นพี่นางเอกพื้นบ้านอย่างแยมธมลพรรณ์ที่ถูกจับกุมในคดีเว็บไซต์และฟอกเงิน ตั้งแต่เดือนธันวาคม สองห้าหกเจ็ด และศาลมีคำสั่งไม่อนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว อดีตนักแสดงสาวยังคงต้องถูกควบคุมตัวในทัณฑสถานหญิงต่อไป จนกระทั่งวันที่ สิบแปด กรกฎาคม หกเจ็ด ศาลอาญามีคำพิพากษาคดีเว็บพนัน และฟอกเงินหมายเลขดำที่พนักงานอัยการคดีพิเศษห้าเป็นโจทก์ฟ้องนางสาวธมลพรรณ์หรือแยม อดีตดารานักแสดงชื่อดังกับพวก ในความผิดฐานร่วมกัน เพื่อประสงค์แห่งการค้าทำให้แพร่หลายโดยประการใดๆซึ่งรูปภาพ ภาพโฆษณา รูปถ่าย หรือสิ่งอันใดอันลามก รวมกันจัดให้มีการเล่น หรือทำอุบายล่อ โดยทางตรงหรือทางอ้อม ให้ผู้อื่นเข้าเล่นพนัน สมคบเพื่อกระทำความผิด และร่วมกันฟอกเงิน โดยนางสาวธมลพรรณ์จำเลยที่เจ็ด ที่ถูกพิพากษาจำคุก ห้า ปีไม่รอลงอาญา ได้ยื่นคำร้องขอปล่อยชั่วคราว พร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสดจำนวน สองแสนห้าหมื่น บาท ต่อมาวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ศาลอุทธรณ์มีคำสั่งลงมาว่าพิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหาและพฤติการแห่งคดีแล้วเห็นว่าการกระทำของจำเลยที่เจ็ดมีลักษณะเป็นขบวนการ มูลค่าความเสียหายจำนวนมาก ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมโดยรวม ศาลชั้นต้นพิพากษา ลงโทษจำคุกจำเลยที่เจ็ดมีกำหนด ห้า ปี หากอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราว มีเหตุอันเชื่อว่าจำเลยที่เจ็ดจะหลบหนี จึงไม่อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราว จำเลยที่เจ็ดในระหว่างอุทธรณ์ให้ยกคำร้อง เท่ากับว่าแยมธมลพรรณ์ถูกคุมตัวอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงกลาง มาเป็นเวลาเกือบสองปีแล้วจนถึงปัจจุบัน ขอขอบคุณภาพแยมธมลพรรณ์ มินพีชยา ภาพแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ